สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมีเครื่อง วัดแบตเตอรี่นะครับเครื่องทดสอบแบตเตอรี่นะครับของ FOXSUR นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบกับรถ กันเลยนะครับว่า แบตเตอรี่ของเราเนี่ยอายุอยู่ที่เท่าไหร่ เก่าหรือยังนะครับโดยใช้เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกับรถคันนี้ก่อนนะครับ เปิดฝากระโปรงก่อนนะครับตอนเช้าๆนะครับทดสอบยิ่งดีเลย นะครับผม โอเคนะครับนี่ครับแบตเตอรี่ของเรานะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับผม ของ FOXSUR ของแท้นะครับเพิ่งทางบริษัทนะครับเพิ่งผลิตมานะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดแบตเตอรี่นะครับว่า คุณภาพแบตเตอรี่ที่เรา ใช้อยู่ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ คุณภาพดีหรือเปล่าอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็สำหรับ ช่าง นะครับผม หรือไม่สำหรับคนที่อยากจะหาแบตเตอรี่มือสองมาใช้นะครับก็ใช้เครื่องตัวนี้วัดเลยนะครับผม ในกล่องก็จะมีถุงมาให้นะครับ โอเค ใช้งานมือเดียวนะครับมันก็ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ <coughs> โอเคนะครับมาดูที่ตัว วัสดุนะครับเป็น ABS ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิด เป็นวัสดุอย่างดีนะครับผม แข็งมากนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ นี่นะฮะแล้วก็สายไฟเป็นสายที่ใหญ่นะครับแล้วก็ ขั้วหนีบนะครับเป็นขั้วหนีบที่แข็งมากนะครับผมวัสดุดีแน่นอนนะครับ นี่ฮะ แข็งปุ๊กเลย นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็น FOXSUR นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น FBT 200 นะครับผม ตัวนี้พิเศษของมันก็คือวัด 12 โวลต์ 24 โวลต์ได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวไซส์ ก็คือ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับว่ามันกี่แอมป์เราก็ตั้งค่านะครับ ตั้งค่า CCA อยู่ที่เท่านี้ประมาณนี้นะครับนี่คือเป็นตารางชั่วคราวคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าแบตเตอรี่ของเรายี่ห้อนี้ CCA เท่าไหร่ต้องเข้า search Google ดูนะครับ ตัวนี้นะครับผม ประมาณ 80 แอมป์ 80 แอมป์น่าจะประมาณ 750 CCA นะครับ นะครับการใช้งานก็ง่ายๆครับ หนีบที่ขั้วบวกนะครับขั้วบวกขั้วบวกนะครับตัวนี้ดูให้ดีนะครับผู้หญิงก็สามารถทดสอบได้เลยนะครับผู้หญิงก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ที่ขั้วลบครับ มันจะดังปี๊ดขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมฮะ ขออภัยมือถือหล่น วิธีใช้งานนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีแสง ครับวิธีใช้งานนะครับมันก็จะมี กระพริบขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับของเราเป็นแบตน้ำแบตแห้งก็จะเป็นแบตเตอรี่ standard ตัวนี้นะครับ ถ้าใช่ก็ กดโอเค Enter ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนหานะครับนี่ตัวนี้ของเราเป็นอย่างนี้แล้วก็กด Enter ครับ กดปุ๊บนะครับ <coughs> ค่า CCA ตัวนี้จะกระพริบนะครับให้เราปรับค่า CCA นะครับเราก็ต้องกด Enter ก่อนสมมุติว่าตัวนี้ไม่ใช่เราอยากรู้ค่าอะไรเราก็กดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กด Enter ครับตกลง คราวนี้มันจะมากระพริบอยู่ที่ EDC นะครับ CCA ตั้งไว้อยู่ที่285นะครับเราก็จะเพิ่มเป็น570นะครับ โอเคโดยประมาณนะครับ ถ้าใช่นะครับก็กด Enter นะครับมันก็จะทำการ ทดสอบแบตเตอรี่ให้เรา โอเคทดสอบเรียบร้อยแล้วครับมาดูครับ อายุการใช้อายุแบตเตอรี่นะครับ SOC นะครับ State of Health อายุ 100% แบตเตอรี่ใหม่นะครับเพิ่งซื้อมา แล้วก็ค่า IR อยู่ที่ 4 มิลลิโอห์มนะครับนี่ต่ำกว่า 10 ถือว่าดีมากนะครับ ส่วนโวลต์ครับ กดลงมาเลือกโวลต์ 12.7 โวลต์นี่เก็บไฟได้ดีนะครับแล้วก็ค่า CCA 749 CCA นะครับ State of Charge ชาร์จอยู่ที่ชาร์จเต็มแล้วนะครับ 99% นี่นะครับ เห็นไหมครับ Perfect นะครับ Perfect ก็คือดีมากแบตเตอรี่ Perfect แน่นอนสมบูรณ์แบบนะครับเป็นภาษาอังกฤษบอกด้วยนะครับ นี่นะครับการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับตัวนี้ วัดแต่แบตเตอรี่นะครับผมวัดแต่แบตเตอรี่ของเรา วัด 12 โวลต์ก็ได้ 24 โวลต์ก็ได้นะครับ คราวนี้ไปดูรุ่นนั้นนะครับเดี๋ยวรุ่นนี้ ไปนี้ก่อน มาดูรุ่นนี้เลย <coughs> ผมอัดคลิปแบบยาวๆไม่ตัดนะครับคลิปนี้ไม่ตัด เดี๋ยวเปิดกัน ไม่ละ ขออนุญาตวางแป๊บนึง โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นปาเจโร่นะครับ เรามาดูแบตเตอรี่ของปาเจโร่กัน แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ก็ปี 60 ซื้อมาตั้งแต่เดือนกุมภา60 ตอนนี้ปีนี้ 65 1 2 3 4 5 แบตเตอรี่รุ่นนี้นะฮะ GS แบตเตอรี่รุ่นไหนนะ จำไม่ได้ รุ่นอะไร185i หรือเปล่า ME มาตอนนี้ นานมากแล้วครับ แบตเตอรี่ 5 ปี แต่ว่ายังสตาร์ทรถปาเจโร่ได้สบาย เดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้ test ดูนะครับ แดงบวกนะครับ เวลาหนีบต้องหนีบให้แน่นนะครับตรงนี้อย่าให้มันหลวมหนีบให้มันแน่นที่สุดเลยนะครับ ปลดสายกัน นะครับ โอเค แน่นดีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับตั้งเหมือนเดิมครับ เป็นแบตเตอรี่ชนิดแห้งนะครับ ก็ ปรับไปที่ Standard แล้วกด Enter CCA Enter แล้วก็ CCA Enter อันนี้ปรับไหมไม่ปรับเอาเท่าเดิมนะครับ ก็ลองกด Enter ดู มาดูครับรุ่นนี้ เรียบร้อยครับ มาดูครับ อายุแบตเตอรี่อยู่ที่ 73% ถือว่าเป็นแบตเตอรี่แบตนะครับนี่ครับ ไม่ดีแล้วนะครับ ค่า R นะครับ 7.4 ถือว่าดีนะครับ ต่ำกว่า 10 อายุ 73% นะครับ อายุแบตรุ่นนี้ แล้วก็โวลต์อยู่ที่ 12.8 โวลต์ก็คือเก็บไฟได้ดีนะครับ ทิ้งแบตเตอรี่ไว้ต้องไม่ต่ำกว่า 12 โวลต์นะครับ ถ้าต่ำกว่า 12 โวลต์แสดงว่าแบตเตอรี่เราเริ่มมีปัญหา มาดูค่า CCA ครับ กดตัวนี้ลงมา CCA อยู่ที่ 416 CCA นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ โอเค ถือว่าดีนะครับนี่ CCA ก็เยอะนะครับผม แต่เครื่องบอกว่า 73% แล้วเปลี่ยนเถอะนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องมือการใช้งาน แบบคร่าวๆนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ถ้าไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ สวัสดีครับ